สวัสดีครับ สวัสดีครับ อาจารย์สุรเดชเล็กแจ้งนะครับ ภาษียุคดิจิทัล ตอนนี้เรายังอยู่กับอากรสแตมป์นะครับ เป็นคลิปที่ผมคิดว่าผมจะปิด section นี้แล้วนะครับ เพราะเราคุยไปแล้วว่าตราสารที่ต้องเสียอากรสแตมป์หมายถึงอะไรครับ หมายถึง ยี่สิบแปด ตราสารที่อยู่ในไหนครับ อยู่ในบัญชีอัตราอากรสแตมป์ถูกไหมครับ เราบอกไปยังครับว่าใครเป็นผู้มีหน้าที่เสียอากรสแตมป์บ้าง บอกไปแล้วถูกไหมผู้มีหน้าที่เสียอากรสแตมป์เป็นใครครับ ก็คือคนที่อยู่ในกลุ่มวงกลมถูกไหมก็คือบุคคลที่อยู่ในช่องที่สามในบัญชีอัตราอากรสแตมป์จำได้ใช่ไหมครับ หรือถ้าเรามองอีกทีนึงถ้ามันทำสัญญาขึ้นที่ต่างประเทศ ผู้ที่เสียภาษีคือผู้ที่ทรงตราสารคนแรก หมายถึงคนที่เหยียบประเทศไทยคนแรก ไม่ว่าจะเป็นอาจารย์สุเดชเห็นไหมหรือเป็นคนญี่ปุ่นหรือถ้าเป็นสองคนไม่ได้เอาเข้ามาฝากใครเข้าเข้ามา คนนั้นแหละถ้าเหยียบปั๊บคนนั้นก็นับถูกไหมครับถ้าเป็นปกติใช้เวลากี่วันสิบห้าถ้าในประเทศเนาะใช้เวลากี่วันครับที่ต้องติดเพราะเหตุการณ์ขึ้นต้องติดภายในสิบห้าวันแต่ถ้าเป็นต่างประเทศต้องติดภายในสามสิบวันเห็นไหมครับแล้วถ้าเป็นตัวสัญญาใช้เงินอันนี้จะหักจากตรงตรงสัญญาจ้างก็ได้ ทั้งหมดทั้งปวงอยู่ที่บัญชีอัตราอากรสแตมป์ ต่อครับ วิธีการเสียภาษีทำยังไงครับวิธีการเสียภาษีก็อสสี่หรือซื้อเอาดวงสแตมป์เนาะที่เราไปซื้อเป็นเป็นแบบไหนครับ ดูตรงนี้นะเผื่อท่านลืมอีกแล้ว นี่ครับสแตมป์ปิดทับกับชำระตัวเงินสแตมป์ปิดทับก็คือเป็นซื้อดวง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 มาแล้วก็ติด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 เช่นสัญญาตรงนี้ติดหนึ่งบาทตรงนี้ติดห้าบาทติดสามสิบบาทติดสิบบาทเวลาไปพบสรรพากรเห็นไหมครับใบมอบอำนาจติดกี่บาทครับครั้งหนึ่งพบครั้งเดียวสิบบาทถ้าพบหลายๆครั้งติดครั้งเดียวเลยสามสิบบาทก็ได้เห็นไหมอาการนี่คือติด ทับครับสแตมป์ปิดทับ แต่สแตมป์เป็นตัวเงินมันยอดเกินหนึ่งล้านบาทปั๊บเนี่ยเราก็ทำสัญญาปั๊บเราก็ไปหาสรรพากรไปที่สรรพากรพื้นที่นั้นๆที่ท่านตั้งหรือที่สะดวกนะครับเพราะฉะนั้นสรรพากรก็จะใช่ไหมสรรพากรก็จะคิดเป็นมูลค่ามาให้แล้วก็เขียนตัวเลขมาแล้วเราก็เอาไปติดอันนี้เขาเรียกว่าชำระเป็นตัวเงินหรืออสสี่อสเก้าก็ว่ากันไปนะครับ การลดอากรนะการลดอากรก็ขึ้นอยู่กับดุลพินิจเนาะแต่ละที่แต่การลดเบี้ยปรับเงินเพิ่มเนี่ยลดเงินเพิ่มเนี่ยถ้าเป็นลดเงินเพิ่มนะหมายถึงอะไรครับก็หมายถึงว่าเงินเพิ่มเนี่ยมันจะมีปรับสองเท่าถูกไหมก็จะมีปรับห้าเท่าการลดก็ขอเจ้าหน้าที่เจ้าหน้าที่จะมีฟอร์มลดให้ท่านเหลือ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับหรือลองฟังข้อหรือก่อนหน้านั้นจะมีหลายวิธีที่ของดขอลดขอพิเศษตรงนั้นนะครับ ความผิดไม่ติดอากรสแตมป์เราบอกไปแล้วมันเงินเพิ่มเพียบเลยถูกไหมและมีบทกำหนดโทษไว้ด้วยว่าอาจจะต้องปรับไม่เกินห้าร้อย ห้าร้อย ห้าร้อยหรืออาจจะทั้งจำทั้งปรับเห็นไหมแล้วอาจจะมีจำคุกด้วยในข้อเป็นพิเศษที่เหมือนท่านจงใจที่จะหลีกเลี่ยง แบบนี้นะครับส่วนการขอคืนเราบอกแล้วว่าท่านมีหน้าที่ต้องเสียภาษีไหมมีหน้าที่ต้องเสียภาษีไหมถ้าท่านมีหน้าที่ต้องเสียภาษีแล้วแต่ท่านก็เสียติดไปแล้วแหละแต่มันไม่มีเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นท่านสามารถยกเลิกขอคืนได้ไหมยกเลิกได้เลยครับขอคืนได้ไหมขอคืนได้ภายในหกเดือนนะครับเหตุการณ์ที่ท่านยกเลิกก่อนหกเดือนเนี่ยท่านไปขอคืนเลยนะครับมันไม่เกิดเหตุการณ์ถูกไหมก็ขอคืนได้ภายในหกเดือนแต่ถ้าหลังจากนั้นปั๊บก็ขอคืนไม่ได้เพราะมันมันมันหมดแล้วไงท่านต้องขอคืนภายในหกเดือนแต่ แต่อีกเคสหนึ่งที่เรามองข้อหารือจำได้ใช่ไหมครับกรณีที่เราไม่มีหน้าที่ต้องเสียท่านน่ะไม่มีหน้าที่บริษัทไม่มีหน้าที่ต้องเสียอากรแต่ท่านไปเสียไว้เนี่ยไม่มีหน้าที่แต่ท่านไปเสียไว้พอไปเสียไว้ท่านสามารถขอคืนได้ครับ ท่านสามารถขอคืนได้ตามมาตรา หนึ่งเก้าสามทับสามสิบ แห่งประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์ หนึ่งสาม หนึ่งเก้าสามทับสามสิบ ประมวลกฎหมายแพ่งพาณิชย์ไม่มีหน้าที่ต้องเสียอากรแต่ไปเสียขอคืนได้ภายในสิบปีเพราะฉะนั้นมีหน้าที่ขอคืนหกปีภายภายในหกเดือนแต่ถ้าไม่มีหน้าที่ขอคืนได้สิบปีอันนี้เราก็คุยกันไปแล้วนะครับอันนี้เป็นเรื่องของอากรสแตมป์ใช่ไหม แล้วก็ลักษณะของสัญญาจ้างอะไรบ้างที่สิบเอ็ดตัวตอนนี้ที่ต้องติดเป็นเงินเราบอกแล้วเนาะหนึ่งในสัญญาพวกเช่าที่ดินโรงเรือนสิ่งปลูกสร้างใบหุ้นใบกู้ใบอะไรต่างๆนะครับสัญญาจ้างใบมอบอำนาจใบมอบฉันทะ Bill of Lading และพันธบัตรรัฐบาลอารมณ์นี้อันนี้คือต้องติดเป็นตัวเงิน เราฟังมาถึงตรงนี้ผมเชื่อว่านักศึกษาทุกท่าน หรือผู้ฟังทุกท่านน่าจะเข้าใจในเบสิกในพื้นฐานในภาพนะครับเราก็สามารถเสียได้ทั้งตัวเงินทั้ง ปิดทึบและตอนนี้ก็มีระบบ e-filing ที่เจ้าหน้าที่อยู่ในเว็บในเว็บไซต์เนาะตรงนี้ครับเดี๋ยวผมขออนุญาตนะครับเผื่อบางทีบางท่านนึกภาพไม่ออกเดี๋ยวเราไปเว็บไซต์กรมสรรพากรกันนิดนึงครับ นะครับเดี๋ยวเราไปทูดูที่ตรงนี้ครับ ไปดูหน้าเว็บหลักครับ หน้าเว็บแรกถ้าท่านเห็นไหมครับหน้าเว็บแรกถ้าเราพูดถึงลักษณะของ e-stamp duty ชำระอากรสแตมป์เราคลิกมาตรงนี้ครับมันก็จะเข้ามาสู่ระบบนะครับตรงนี้เราสามารถไปดูคำแนะนำก็ได้วิธีการเสียอากรนี่ท่านก็อ่านตรงนี้เลยไปเสร็จนะครับแต่เราเสียยังไงครับท่านก็ขอเสียอากรสแตมป์ก็คลิกมาเลยครับพอคลิกปั๊บก็จะให้ท่านใส่ user นะครับใส่ user ใส่ password ใส่รหัสกิจการของท่านไปนะครับใส่เข้ามาว่าเป็นอย่างไรนะครับท่านก็มาดูกันนะครับ อ่าแป๊บหนึ่งนะครับ เราลองมาดูกันครับ ลองดูตรงนี้นะว่ามันใช้ได้อยู่ไหม ผมก็ไม่แน่ใจว่าผมจำรหัสผ่านได้ไหมนะลองกดนะ ส่วนตรงนี้ก็เลยอยากให้เขียนอ่าเข้าได้เห็นไหมครับ การขอเสียแบบขอเสียอากรสแตมป์เป็นตัวเงินอสเก้าเราก็ข้อมูลทั่วไปคำนวณและยืนยัน เพราะฉะนั้นท่านก็บอกว่าครับทำบริษัทอะไรครับบริษัทตรวจสอบที่ปรึกษา เอส โอ เค อันนี้เป็นข้อมูลส่วนตัวนะทำรายการต่อไปเนี่ยก็จะบอกว่าตราสารอิเล็กทรอนิกส์หรือตราสารกระดาษที่ท่านจะทำครับ ลักษณะของตราสารเราก็ใส่มาครับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบถึงยี่สิบแปดเห็นไหมยี่สิบแปด ลักษณะตราสารที่หนึ่งถึงยี่สิบแปด เป็นตราสารอะไรนะครับเสร็จแล้วเราก็มาบอกต่อไปครับว่าอ้าวเราผู้ที่เสียภาษีอากรสแตมป์เนี่ยมีฐานะเป็นอะไรระบุลงมาครับหมายเลขตราสารอิเล็กทรอนิกส์คืออะไรครับสัญญาเลขที่ลงวันที่วันเดือนปีเห็นไหมครับกรณีตราสารขึ้นต่างประเทศแล้วนำเข้ามาในประเทศไทยใช่ไหมหรือเป็นกรณียื่นเพิ่มเติมหรือเป็นอื่นๆก็ใส่ลงมาครับคู่สัญญาของท่านเป็นใครครับเป็นนิติบุคคลอยู่ในประเทศหรือต่างประเทศครับเลขประจำตัวใส่เข้ามาปัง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 เห็นไหมข้อมูลหรือถ้ามีอีกเราก็เพิ่ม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 สมมติเสร็จปั๊บก็ทำรายการต่อไปเห็นไหมครับถ้าระบุครบถ้วนไม่ครบถ้วนเขาก็จะแจ้งเตือนอย่างนี้มันก็จะมีข้อมูลทั่วไปคำนวณอากรแล้วยืนยันการยื่นอันนี้ผมขออนุญาตนะเราไม่ได้ยื่นจริงแต่ทำให้ท่านเห็นว่าเนี่ยเวลาที่เข้าระบบมาเพื่อจะยื่น e-filing ของแบบนี้ก็ทำได้แบบนี้ครับ โอเค อันนี้เป็นภาพรวมเนาะของอากรสแตมป์เข้ามาตรงนี้นะชำระอากรสแตมป์หรือระบบ e-stamp duty ครับ มาดูต่อของเราครับเมื่อกี้ โอเคนะครับตรงนี้เราคุยกันมาหลายตัวแล้วมาถึงตรงนี้แล้ว คิดว่าในแปดข้อ แปดจุดหนึ่ง ถึง แปดจุดแปด ใน section ที่แปด อากรสแตมป์นะครับ Stamp Duty หรือ เอส ดี เนี่ยเราก็คุยกันมาครบแล้วในส่วนที่เหลือเรามีเวลาอีกนิดนึงนะครับให้ท่านทำแบบทดสอบแล้วก็ท่านทำข้อมูลตรงนี้หวังว่าท่านจะได้ประโยชน์และหวังว่าทุกคนจะโชคดีในการทำข้อสอบที่ถูกต้องทั้งหมดทั้งปวงนะครับคลิปนี้เป็นการปิดของ section ที่แปดนะครับหวังว่าท่านจะได้ประโยชน์พอสมควรนะครับเจอกันใน section ที่เก้าต่อไปครับสวัสดีครับ